สวัสดีครับผม <coughs> ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม MIR M นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเซตบอทนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นไม่ว่างเล่นผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรตอบโจทย์นะครับผมเอาเป็นง่ายๆว่าคุณปล่อยบอทได้เลยเหมือนคุณไปจ้างเขาปล่อยบอทอะกลับไปซื้อยาเองกลับมาจุดเดิมฟาร์มใหม่นะครับวันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดให้เลยนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใคร ที่มองหาร้านเติมเกมนะครับฝากร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวรวดเร็วนะครับผมยังไงก็กดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมที่สำคัญโคตรถูกด้วยนะครับผมก็ จอห์นชาวไร่เนี่ยรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่นะครับกดลิงก์ด้านใต้ไปได้เลยนะครับผมถูกสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยว เรามาเริ่มวิธีการเซตบอทเลยนะครับผม เวลาเราบอทอะนะครับผมมันสามารถเซตให้กลับเมืองนะครับไปซ่อมของเองไปซื้อยาเองนะครับผมแล้วก็กลับมาที่จุดเดิมได้ด้วย นะครับผมวิธีบอทนะครับผมง่ายๆเลยนะครับขั้นแรกนะครับเรามาดูก่อน ปล่อยอย่างนี้ครับกดอัตโนมัติขึ้นมาแล้วกดคำว่าต่อสู้ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่มันจะกลับมา ถ้าเกิดว่าคุณของพังนะครับผมคุณตายนะครับผมแล้วก็คุณยาหมดเนี่ยนะครับมันจะกลับมาที่จุดที่คุณเปิดบอทตรงนี้แหละนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูครับวิธีการเซตมันทำยังไงครับพี่ เห็นตรงนี้ไหมครับวิธีการเข้าหน้าต่างง่ายๆที่สุดเลยนะครับตรงกลางจอด้านล่างครับที่มันเป็น เลือดกับมานาให้คุณกดขึ้นมาครับ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยรายละเอียดที่มันสำคัญเนี่ยมันกดจากตรงข้างล่างเนี่ยขึ้นมานะครับสองฝั่งเนี้ยมันก็น่าจะ cover แล้วนะครับผมหลายๆอย่างหลายๆจุดที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนบ่อยๆซึ่งเขาก็ออกแบบมาโอเคนะ โอเคเลยแหละดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเซตบอทให้มันกลับเมืองซื้อยาซ่อมของแล้วกลับมาที่จุดเดิมให้คุณกดที่ตั้งค่ารายละเอียดนะครับผมแล้วพอเข้ามาเนี่ยให้คุณเข้าที่หมู่บ้านนะครับผม คำว่าหมู่บ้านอัตโนมัตินะครับผมนี่นะครับคุณจะต้องติ๊กครับทั้งหมดเลยนะครับคุณจะให้มันทำอะไรบ้างครับ กลับไปยังหมู่บ้านอัตโนมัติติ๊กครับ on นะครับผมดำเนินนะครับผมหมู่บ้านอัตโนมัติกด on ครับแล้วก็กลับไปยังตำแหน่งเริ่มต้นอัตโนมัติก็คือมันจะกลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็ใช้งานนะครับผมป้ายพุ่งทะยานอัตโนมัติก็คือหมายความว่า มันจะกดไอ้ป้ายที่มัน warp เลยอะครับป้ายกลมๆอะที่เอาไว้ warp อะเวลาเรากดไปทำ quest ใช่ไหมมันจะมีป้ายกลมๆโผล่ขึ้นมากลางจอข้างล่างพอเรากดปุ๊บมันก็จะ warp ไปเลยก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะ warp ไปเลยมันจะไม่เดินนะครับผมแต่ว่ามันก็มีบาง map นะครับที่มันจำเป็นต้องเดินเช่นกันแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ใช้ป้ายจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราวิ่งไประหว่างทางแม่งตายนะครับผมโอเคทีนี้เราลงมาอยู่ในช่องนี้ครับเงื่อนไขการกลับสู่หมู่บ้านนะครับผมอัตโนมัติเนี่ยมันจะทำยังไงมันถึงทำไมมันถึงกลับนะครับขั้นแรกครับตรงช่องกระเป๋าเนี่ยก็บางคนก็ติ๊กต่ำกว่า10ช่อง พอในตัวเราเนี่ยของมันใกล้ๆจะเต็มอ่ะ พอมันเหลือต่ำกว่า10ช่องเช่นถ้ามันเหลือ9ช่องเมื่อไหร่ปุ๊บมัน warp เลยนะครับมันก็จะ warp กลับเมืองแต่ของผมเนี่ยช่างแม่งครับผมติ๊กที่0ครับหรือว่าไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่คุณ2ครับน้ำหนักครับ 90% ขึ้นไปมันถึงจะ warp กลับผมก็ติ๊กให้มัน 90% ขึ้นไปครับมึงถึงจะกลับบ้านได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการก็คุณก็กดไปไม่ใช้นะครับ3ครับความทนทานอุปกรณ์ครับผมติ๊กเอาไว้ว่าต่ำกว่า10 เปอร์เนี่ยให้ warp กลับไปซ่อมแล้วก็มาใหม่นะครับเพราะว่าถ้าอาวุธแตกอาวุธพังนะครับก็งานเข้าครับเพราะว่าแม่งตีมอนไม่เข้าครับเพราะว่าอาวุธมันพังอะครับ มันก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับดังนั้นให้ติ๊กต่ำกว่า10 เปอร์ไว้นะครับผมต่อไปก็คือ HP ที่เหลือถ้าเกิดว่าคุณติ๊กว่า10 เปอร์นะครับผมดังนั้นเนี่ย มันจะ เมื่อเลือดต่ำกว่า 10% เนี่ยมันจะ warp กลับทันทีนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณติ๊กเอาไว้เนี่ยคุณต้องคอยเปิดปิดด้วยนะครับตรงนี้เพราะว่าบางครั้งเวลาคุณตีบอสอยู่อ่ะแล้วแบบคุณกำลังจะตายอ่ะเลือดแม่งดันโดนบอสตีกันมาแล้วแบบโดนเหลือต่ำกว่า10 เปอร์อ่ะแม่งดัน warp กลับเมืองเลยนะครับดังนั้นตรงเนี้ย คุณจะต้องติ๊กให้ดีนะครับแต่ถ้าให้ดีอ่ะอย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าคุณไม่ติ๊ก 10% ไว้อ่ะแม่งตายเลยมันจะตายแน่นอนเวลาคุณบอทเวลามันไปแบบจุดที่แบบ สู้ไม่ค่อยไหว มอนตบแรงมันก็จะฝืนสู้อยู่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าคุณติ๊กก็ไม่ใช้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปตรงมอนตบแรงคุณสู้ไม่ไหวนะครับก็คุณติ๊กว่า ต่ำกว่า 10% มันก็จะ warp กลับเลยโดยที่คุณไม่ตายแล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญครับ จำกัดจำนวนการกลับอัตโนมัติก็คือคุณจะให้มันกลับไปกี่ครั้งถ้าเกิดว่าคุณติ๊ก10ครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอเพื่อนดักตบ10ครั้งเนี่ยเท่ากับเสีย EXP 10รอบนะ แล้วพอมันครบ10ครั้งมันก็จะหยุด warp หรือถ้าเกิดว่าคุณติ๊ก1ครั้งเวลาคุณไปตีแล้วโอกาสที่มันจะกลับไปอ่ะมันจะกลับไปแค่รอบเดียวถ้าเกิดว่าคุณตายอีกปุ๊บอะรอบที่2มันจะไม่ warp ไปนะครับมันก็จะกลับแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับหรืออีกข้อหนึ่งก็คือ5ครั้งคุณคิดว่าคุณตาย5ครั้งคุณโอเคไหม5หลุมนะครับแต่ว่าการตายเนี่ยมันก็จะเสียเงินในการกู้นะครับหรือไม่ก็ต้องใช้ทองในการกู้คุณก็เลือกเอาแล้วกันถ้าใช้เงินสตังรูเนี่ยในการกู้เนี่ยนะครับ มันก็จะเสียมันจะได้ EXP ประมาณ 70% หรือ 75เนี่ยผมจำไม่ได้ แต่ถ้าใช้ทองกู้จะได้100 เปอร์เต็มนะครับผมก็เลือกเอานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ให้มันตายแค่5ครั้งพอนะครับ กลางๆ หรือถ้าจะให้ดีก็1ครั้งพอนะครับ ต่อมานะครับ น้ำยา HP เนี่ยนะครับ ในช่องเนี่ยนะครับ ผมด่วนหมดเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าน้ำยาเนี้ย ยาเลือดอะที่เราตั้งไว้อะสีเขียวเนี่ย เราใช้อยู่เนี่ยมันหมดปุ๊บอะมันจะ warp กลับทันที ไม่ว่าจะเป็น mana หรือเลือดอะไรหมดก่อนมันก็ warp ครับ ทั้งหมดนี้เราตั้งมาเงื่อนไขไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขก่อน มันก็จะ warp กลับเมืองครับ แค่นั้นเอง ซึ่งผมไม่ให้มันใช้ ยาเขียว mana เขียวครับ ดังนั้นเมื่อยาเขียวกับ mana เขียวมันหมดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการ warp กลับเมืองครับ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับผม ต่อมาก็คือแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์เนี่ยคุณจะให้มันแยกไหมที่เมือง ก็แล้วแต่คุณนะครับ ส่วนขายอุปกรณ์เนี่ยก็แล้วแต่คุณ คุณจะให้มันขายไหมนะครับ มันจะติ๊กเอาไว้แล้วว่าคุณจะขายแบบไหนบ้าง ขายของขาว ขายของดีไหม ขายของทั่วไปยังไงก็ แล้วแต่คุณนะครับ เนี่ยแยกอุปกรณ์กับขายเนี่ยเลือกเอานะครับ ต่อไปก็ซ่อมอุปกรณ์เนี่ยแนะนำว่าต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีของแตกอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำยาครับ เนี่ยติ๊ก on ด้วย ทีนี้เราจะต้องมาเซตครับว่าไอการซื้อน้ำยาเราเนี่ย เราจะเอายังไง ก็คือ แนะนำว่าถ้าคนที่คิดว่ามีเงินเหลือๆเยอะๆนะครับแบบเวลาไปฟาร์มแล้วมันพอกับการที่แบบว่ากลับมาซื้อยา แนะนำว่าให้ใช้ยาเขียวเพราะว่าหลังๆเนี่ยมอนมันตบแรง mana มันก็ต้องใช้เยอะนะครับ ให้ซื้อแบบเขียวไว้ดีกว่านะครับ999เลยครับ อย่างละ999ก็คืออย่างละพันแล้วกันง่ายๆนะครับ แล้วก็มันก็จะ warp กลับมาที่เดิม แล้วก็ฟาร์มตามปกติ นะครับผม ทีนี้เมื่อเข้าเงื่อนไขนี้ พอยามันหมดหรือ mana หมดก่อนก็แล้วแต่ มันก็จะ warp กลับเมืองไปแล้วก็ทำทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นซ่อม ซื้อของขายของแยกของตามที่เราตั้ง และนี่คือระบบบอทของเกมนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่ามีระบบอื่นๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ รับไอเทมอัตโนมัติเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติ๊กว่าให้สัตว์วิเศษของคุณเป็นตัวเก็บเนี่ย ตัวคุณมันจะเอ๋อมันจะแบบวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ถ้าใครประสบปัญหาว่าวิ่งเอ๋อบ่อยๆเนี่ยคุณลองติ๊กตรงนี้ครับ ก็คือมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงเก็บของอย่างเดียว เราไม่ต้องวิ่งไปเก็บของมันเลยทำให้เราไม่เอ๋อนะครับผม แค่นั้นเอง แล้วก็ตรงจุดนี้ครับ เวลาคุณทำ quest อะนะครับ ให้คุณติ๊กทำ quest ต่อเนื่องเอาไว้ มันจะทำ quest เองยาวๆเลยครับผมเว้นแต่ว่าคุณจะเจอ quest ที่คุณไม่ไหวเท่านั้น คุณก็เลยตายนะครับผม แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่ามันให้คุณกดจุด save อะนะครับผม คุณต้องกดเองเท่านั้นครับ เป็น quest ที่คุณต้องกดเองนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะทำ auto ให้หมดเลยนะครับผม ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม รับไอเทมแล้วก็ตรงนี้ครับกำหนดการใช้ลำดับยาเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่ยาต่ำก่อนเพราะว่าเวลาคุณไปฟาร์มมอนเนี่ยมันจะมียาต่ำๆdrop ลงมามันก็จะใช้ยาขั้นต่ำก่อนเท่ากับว่ามันก็จะช่วยคุณทุ่นแรงในการซื้อยานะครับผมมันทำให้คุณแบบว่าประหยัดอ่ะเพราะว่าเวลาเราฟาร์มมอนยาก็ตกใช่ไหม มันก็กดใช้ยาธรรมดาไปก่อน มานาธรรมดายาธรรมดาก็ทำให้เราประหยัดแล้วเราก็มีเงินเหลือนะครับไปฟาร์มที่อื่นต่อนะครับและนี่ก็จะเป็นระบบคร่าวๆนะครับผมตามที่ผมสอนเลยครับวิธีการวาร์ปกลับแต่จำเอาไว้ว่าเวลาคุณไปตีบอสให้คุณเข้ามาที่โหมด หมู่บ้านอัตโนมัติเนี่ยนะครับแล้วคุณติ๊ก off ไว้นะครับเพราะว่าเวลาบอสมันตีคุณเลื่อนรถหรือเข้าเงื่อนไขพวกนี้มันจะได้ไม่วาร์ปกลับเมืองแค่นั้นเองครับ ขอแค่เปิดปิดตรงนี้เอาไว้แล้วเวลาบอทอย่าลืมนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่วาร์ปกลับมานะครับผมก็แค่นั้นเองนะครับหวังว่านะครับหวังว่าจะเข้าใจกันแล้ว นะครับผมก็ตามนี้ครับ แล้วก็ใครที่ประสบปัญหาตัวเอ๋ออีกนะครับตรงระยะการค้นหาเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งเอาไว้แค่10ครับให้ตั้งเอาไว้แค่10หรือไม่ก็20เท่านั้นอย่าตั้งมากกว่านี้ไม่งั้นนะแม่งวิ่งอย่างเดียวเลยครับไม่ยิงครับผมเป็นหนังอินเดียนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีนะครับเซต ในส่วนของบอทนะครับเกม MIR M นะครับผมก็ทำให้ ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเงาะ Channel นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับสำหรับร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่นะจ๊ะผมกดลิงก์หน้าใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคขอตัวก่อนครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ